สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมความงามเวอริเต้
สวัสดีครับนิวโต๊ะข่าววันนี้ครับสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่มีสาวคนหนึ่งนะครับไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับโดยเธอคนนี้เนี่ยบอกนะครับว่าถูกพระชื่อดังของจังหวัดกาฬสินธุ์รูปหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีคนเคารพศรัทธามากเลยก็ว่าได้นะครับล่วงละเมิดทางเพศและขณะเดียวกันเองพอเธอมีหลักฐานที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอ ถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงๆเนี่ยถูกข่มขืนจริงๆเนี่ยเธอก็โดนกลั่นแกล้งตามมาจากเครือข่ายของพระที่ก็บอกว่ามี คนในหลายแวดวงก็พยายามจะมาใส่ความเธอว่าเธอกรรโชกทรัพย์วัดบ้างหรือว่าเธอหมิ่นประมาทบ้างหรือใส่ความบ้างจนกระทั่ง ขึ้นโรงขึ้นศาลศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินไปแล้วเสียด้วยซ้ำในเรื่องของคดีกรรโชกทรัพย์แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ซึ่งศาลชั้นต้นนั้นให้เธอติดคุกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ และขณะเดียวกันนะครับที่ เราคุยกันนี้ปรากฏว่า ก็มีคำถามจากสังคมมากมายว่าตกลงแล้วเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใครพูดจริงใครพูดเท็จวันนี้เราคุยกันจากฝั่งที่ไปยื่นหนังสือโดยตรงนะครับอยู่กับนางสาวบีครับสวัสดีครับคุณบีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยอย่างที่เราได้เห็นเป็นข่าวกันแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าเวลาเราจำกัดแต่ว่าอย่างที่ทราบกันว่าคือคุณบีเนี่ยบอกว่าถูกพระรูปนี้เนี่ย
ค่ะ
ข่มขืนใช้คำว่าข่มขืนได้ไหมฮะ
ก็ล่วงละเมิดทางเพศ
ล่วงละเมิดทางเพศ 2 ครั้ง2
ค่ะ
ครา
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกคือปี
ปี54ค่ะ
54
2554
แล้วครั้งที่ 2
เดือน ทิ้งช่วงมาก็ประมาณปี2ปีปี56
เราเท้าความสั้นๆก็คือว่าความสัมพันธ์ ก่อนที่จะไปถึงครั้งแรกปี54เนี่ยเอาเล่าโดยสรุปหน่อยครั้งหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นในครั้งแรกที่เราโดนล่วงละเมิดทางเพศ
ก็คือเราเคยไปอยู่วัดนั้น
ครับ
ก็คือตอนเด็กๆก็คือเข้าวัดนี้เป็นปกติไปทำบุญแล้วก็มาเคยมาบวชที่วัดนี้บวชชีพราหมณ์2 ปี
ครับ
แล้วก็กลับมาออกไปทำงานแล้วก็กลับมาอยู่ที่วัดนี้โดยที่ตอนกลางคืนกลับมาพักที่วัดตอนกลางวันไปทำงาน
ครับ ครับ
ก็
ก็ผูกพันอยู่แล้ว
ตัว ค่ะก็คือตัวเจ้าอาวาสเนี่ยก็ช่วงแรกยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นยังไม่มีเรื่องผิดปกติ
ครับ เราสนิทกับเจ้าอาวาสไหม
แต่ ไม่สนิทค่ะก็คือสนิทโดยการส่วนตัวไม่มีแต่ว่าก็คือเราก็ทำข้อวัดปฏิบัติเหมือนคนอื่นที่เขาทำในวัด
ครับ
ค่ะก็คือให้แม่ชีหรือว่าทางวัดไหว้วานให้ทำอะไรก็ทำตาม
อืม ฮะ
ค่ะแล้วก็ เริ่มมีการมาขอเบอร์เจ้าอาวาสเริ่มมาขอเบอร์ช่วงประมาณ เมษาปี54แล้วก็โทรศัพท์มาหลังจากนั้นประมาณ1 เดือน
ครับ
ก็ให้เข้าไปหา
อืม
ช่วงแรกก็ยังไม่มีอะไรก็คือถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หลังๆมาก็เริ่มมีขอให้เข้าไปหา
อ่า
ค่ะก็เข้าไป ก็เลยตัดสินใจเข้าไปหา ในช่วงประมาณเดือนกันยา
เข้าไปนี่สักกลางวันหรือกลางคืนครับ
เป็นช่วงกลางคืนค่ะประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนี้ค่ะก็คือเจ้าวาดบอกว่าวันนั้นไม่สบายเป็นผื่
แล้วเข้าไปทำอะไร ครับ
นคันไม่สบายจะเป็นโรคภูมิแพ้ให้เอายาแก้แพ้ไปให้
ครับ
ไอเราก็คิดว่าคือตอนนั้นก็ยังคิดเป็นว่าเป็นครูบาอาจารย์อยู่
ครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดท่านป่วยขนาดนี้เราจะนิ่งดูดายเหรอเราก็ต้องเอายาไปให้ก็คือคิดว่าคงเอายาไปให้แค่นั้นก็จบก็เอายาไปให้ก็วันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เอายาไปให้แล้วก็กลับ
ครับ
แต่ว่าเป็น
ด้วยความหวังดี
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นเวลากลางคืน
ครับ
ค่ะ ก็ขอให้ไปอีกครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สองนี่ก็เริ่มมีจับไม้จับมือ
อ๋อ
ค่ะ
ครั้งแรกยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
ยังไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ
ครั้งที่ 2ที่ 3นี่กลางคืนเหมือนกันป่ะฮะ
กลางคืนเหมือนกัน
กลางคืนเหมือนกันเข้าไปที่เดิมเลยอยู่กัน2คน
ใช่ค่ะ ก็คือช่วงเวลาเดิมก็คือประมาณ5 ทุ่มเนี่ยพระก็จะเริ่มปฏิบัติการแล้ว
อันนี้สังคมสงสัยนิดหนึ่งว่าแล้วครั้งที่2ครั้งที่3เข้าไปเนี่ยหรือแม้แต่ครั้งแรกก็ด้วยซ้ำทำไมเราถึงคิดว่าเราเข้าไปหาพระกัน2ต่อ2ในเวลากลางคืนได้
เริ่มโทรมา ก็คือเราก็ด้วยความที่เราศรัทธามากด้วย
ศรัทธามาก
ศรัทธามากคิดว่าเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นค่ะ ค่ะ
ถึงคิดว่าเป็นพระอรหันต์เลยเพราะอะไร
ใช่ค่ะก็คือพ่อ ปู่ลุงพ่อพามาอยู่วัดนี้
ครับ
แล้วก็บอกว่า พระเนี่ยเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ
เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆว่าข้อวัดปฏิบัติเนี่ยน่าศรัทธาน่าเลื่อมใส
ครับ
แล้วเราก็คิดว่าเนี่ยฝังใจมาตั้งแต่เด็กว่าเนี่ยคือพระอรหันต์
ก็คือเลื่อมใสมาก
ใช่ค่ะเราก็คิดว่าการที่ท่านเมตตาให้เข้าไปหาเนี่ยคงไม่มีอะไรเรื่อง
ท่านป่วย
ทางเพศเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นพระอรหันต์
จนกระทั่งเมื่อมีจับไม้จับมือ แล้วมีอะไรคะโอบกอด
ค่ะ โอบกอดมาจากด้านหลังก็มีโอบกอดมีจับไม้จับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในการโทรศัพท์ก็มีพูดจาแทะโลมแบบ
เชิงชู้สาว
จะชวนใช่ค่ะจะชวนไปขึ้นจะชวนไปนครสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยลักษณะคำพูดที่ ชาติที่แล้วเราเคยเป็นผัวเมียกันชาตินี้เราก็จะต้องกลับมาเป็นผัวเมียกันอีก
ครับ มาถึงจุดนี้เนี่ยเรารู้แล้วหรือยังว่าเขาเจตนายังไง
คือตอนนั้นน่ะคิดแบบใสๆเลยก็คือคิดว่าเป็นการทดลองใจเรา
ทดลองใจยังไงฮะ
ทดลองใจคือเหมือนกับว่าเราจะ จิตใจเราจะเข้มแข็งกับสิ่งที่ท่านกำลังทดสอบไหม
โอ้เราไม่ได้คิดเลยว่าเขากำลังจะมาทำอะไรเรา
ไม่คิดเลยค่ะไม่มีเรื่องพวก
เชื่อว่าท่านยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่
ใช่ค่ะไม่คิดไม่มีเรื่องนั้นอยู่ในหัวเลย
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เราก็เข้าไปเหมือนเดิมท่านให้เข้าไปกี่รอบก็เข้าไป
ค่ะ
จนถึงครั้งที่4
ครั้งที่สี่
เกิดอะไรขึ้น
ก็มีอะไรกันครั้งนี้
จนมาถึงครั้งที่4
ก็ ค่ะ
พลาด
พลาดท่าเสียที
คือ คือตอนนี้เนี่ย หลายคนก็มีคำถามหลายเรื่องคืออย่างคำถามแรกเนี่ยถามไปแล้วคุณบีก็ตอบไปแล้วว่า คิดว่าเป็นการลองใจ
ใช่
แต่พอมาถึงจุดที่มันมีอะไรกับเขาแล้วเนี่ยตรงนั้นเราคิดยังไง
ก็ไม่ลองใจแล้วค่ะทีนี้ก็รู้แล้วแหละว่าไม่ใช่พระว่า
รู้แล้วว่าเขาเป็นยังไง
ไม่สมควรที่จะเป็นพระก็คือจริงๆก็คือขาดจากความเป็นพระแล้วโดยธรรมวินัย
ก็คือเราโดนหลอก ครับ
ค่ะ
เรารู้แล้วว่าเราโดนหลอกแล้วแหละ
ใช่ก็คือแหกตาคนทั้งประเทศก็คือที่คนเขากำลังศรัทธาอยู่แม้แต่เราก็คิดผิดคนที่เขา
อ่าฮะ
ไม่รู้ที่เขาไม่ได้เจอแบบเรา
ครับ
เขาก็โดนหลอกเหมือนกัน
แล้วเราทำยังไงตอนนั้นเราทำยังไง
ตอนนั้นก็เสียใจคือตอนนั้นยังอยู่ในสภาวะที่แบบจับต้นชนปลายไม่ถูก
ครับ
คือไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้กับเราได้ไงเพราะเราคือเหมือนกับพลิกความคิดพลิกชีวิตครั้งยิ่งใหญ่เพราะว่าเราศรัทธาคิดว่าเป็นพระอรหันต์มาตลอดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย
มันผิดหมดเลย
มันพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วไม่มีความเป็นพระหลงเหลืออยู่
ครับ ครับ
แล้วทีนี้เราก็ตั้งสติว่าเนี่ยเขาไม่ใช่พระแล้ว
อืม
แต่ว่าก็คือ เราจะไปพูดกับใครยังไงอ่ะ ใน
เราอยากจะไปบอกใครไหมหรือเราอายมากจนไม่กล้าจะบอกใคร
ก็ทั้งสองอย่างก็คือ เราก็คิดว่าเนี่ยขนาดเรายังเคยศรัทธาถึงว่าเป็นพระอรหันต์
ครับ
ถ้าเราไม่มาเจอกับตัวเองอ่ะเราก็ไม่เชื่อหรอก แล้วคนอื่นล่ะที่เขาไม่ได้เจอแบบเราเขา
คนอื่นยังเชื่ออยู่
ใช่ค่ะเขาก็ไม่มีทางเชื่อหรอกถ้าเขาไม่ได้มาเจอเอง
และเห็นบอกว่ามีทั้งดารานักแสดงคนมีชื่อเสียงมากมายก็ให้ความเคารพบูชาศรัทธา
ใช่ค่ะก็คือ <coughs> ข้าราชการผู้ใหญ่เศรษฐี
เยอะ
ในบ้านเมือง
ครับ
ค่ะในประเทศทั้งดาราก็มาที่นี่มาทำบุญด้วยความศรัทธา
อืม
ก็คือทุกคนเนี่ยเขาก็เห็นแต่เฉพาะสิ่งที่เจ้าอาวาสแสดงอยากให้คนเห็น
ครับครับ
ค่ะก็เหมือนกับที่เราก็คือผ่านจุดนั้นมาแล้ว
เหมือนที่เราก็ศรัทธามาตลอด
ค่ะ
และพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปุ๊บเราไปบอกใครไหมฮะวินาทีแรก
ไม่บอกค่ะเพราะว่าเชื่อว่าบอกไปก็ไม่มีใครเชื่อ
แม้แต่คนใกล้ชิดเรา
ไม่บอกใครสักคนแม้แต่พ่อแม่
ทำไมถึงคิดว่าจะไม่บอก
เพราะว่าพ่อเขาศรัทธามากแม่เขาก็ศรัทธามาก
อ๋อเพราะครอบครัวเราก็ศรัทธาเขาเหมือนกันแต่เขาไม่คิดว่าเขาแสดงว่าไม่คิดว่าเขาจะเชื่อเรา
ใช่ค่ะ ก็เคยพูดอยู่ว่าที่วัดเนี้ยไม่ดีนะก็ทะเลาะกันกับพ่อ
อ๋อก็เคยมีประเด็น
ใช่ค่ะก็เลยพ่อก็มองเราว่าเราเนี่ยเป็นคนไม่ดีอยู่ๆจะไป
เขาคงไม่เชื่อ
ทำพูดไม่ดีให้ครูบาอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อา แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องมันก็เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเหมือนกับว่าคุณบีคิดว่าจะทำยังไงดีที่จะให้ทุกคนรู้อย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือมันเป็นช่วงที่เราหลังจากมีอะไรกันครั้งแรกเนี่ยเราก็ออกมาจากวัดเพราะเรารับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้เราก็ออกมาเพื่อที่จะเรียนต่อ
ครับ ครับ
แต่เป็นช่วงจังหวะที่ตัวเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็โทรกลับมาหาเราติดต่อกลับมาหาเราอีกทีนึง
ครับ
แล้วก็บอกให้เราไปหาเหมือนเดิมไอ้ตอนครั้งเนี้ยก็คือช่วง
อันนั้นห่างกันประมาณกี่เดือน
ประมาณเกือบปีหนึ่งค่ะ
เกือบปีหนึ่งไม่ได้ติดต่อกันเลย
ใช่ค่ะ ไม่ได้ติดต่อ ก็คือเราก็พยายามที่จะห่างออกไปจากวัดก็คือ
ครับ
กลับไปพักที่บ้านก็คือวัดอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
อืม ก็คือปลีกตัวออกมาเลย
ใช่ค่ะบ้านอยู่มหาสารคาม
แต่ทีนี้
เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านก็คือแต่พ่อก็ยังไปทำบุญที่วัดนี้อยู่
พ่อก็ยังศรัทธาเหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็คือเราไม่ได้บอกพ่อแต่เราก็รู้อยู่แก่ใจอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ไงคะแต่ทีนี้ว่าตอนช่วงที่ออกมาเนี่ยก็คือได้คุยกับผู้หญิงคนอื่นๆ
ครับ อะฮะ
อยู่ๆเขาก็ติดต่อมา
อา
เหมือนเขามีเซนส์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ค่ะเขาก็ติดต่อมาหาเราว่าเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ เหมือนกับ เขาไปเจอมาเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟัง เราก็เลยเหมือนกันเลยอะทำไม
อ๋อ
วิธีการที่เขาถูกกระทำ
ไม่ใช่มีเราคนเดียวที่โดนแบบนี้
ใช่ค่ะตอนแรกคิดว่าเราเป็นคนที่ซวยที่สุดในจักรวาลนี้แล้ว
ครับ
เอาไปเอามาคือจริงๆไม่ใช่มีคนที่เป็นเหมือนเราอีก
ก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเลย
วิธีการเหมือนกันด้วยค่ะก็คือขอเบอร์โทรขอสั่งให้ไปทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีการเดียวกัน ทีนี้พอ ครั้งแรกผ่านไปแล้วเนี่ย มันมาเป็นครั้งที่2ได้ยังไงมันมีคลิปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะครั้งนี้มีคลิปเพราะว่า
คลิปนั้นมายังไง
หลังจากที่คุยกับผู้หญิงคนอื่นๆเขาก็บอกว่า
ครับ
คือต่อให้เรารู้ว่าตัวพระเนี่ยไม่ดียังไงก็ไม่มีใครเชื่อเราหรอกเพราะเราไม่มีหลักฐาน
ครับ
ไอ้คำนี้ก็เลยสะกิดใจขึ้นมาแล้วก็เป็นช่วงที่ตัวเจ้าอาวาสติดต่อกลับมาพอดีแล้วก็ขอให้เราเข้าไปอีกครั้งหนึ่งขอให้เข้าไปที่กุฏิอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิม
ครับ ครับ อืม
ก็เลยแต่ครั้งนี้เป็น ที่กุฏิหลังใหม่ ก็เลยเข้าไปก็เลยตัดสินใจว่า จะต้องมี
เรากล้าเข้าไปเหรอครับทำไมเราถึงกล้ากลับเข้าไปทั้งๆที่เรารู้ว่าครั้งที่แล้วเราเจออะไรมา
เรากล้าเข้าไป ก็คือเรารู้แล้วแหละว่ายังไงไม่มีโลกไม่เชื่อเราหรอกว่าถ้าเกิดคำพูดเราเฉยๆเนี่ยไม่มีใครเชื่อเรา
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เขาทำดำเนินอยู่นี่ก็คือ ไม่ใช่พระแล้วแต่ยังใช้ความเป็นพระเนี่ยมาหากินอยู่หากินกับครอบครัวเราด้วยหากินกับคนอื่นด้วย
เหมือนเราหมดหนทางแล้วอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะเราก็แบบ แล้วเราเห็นผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาถูกกระทำมา
ครับ
ไม่มีใครที่จบสวยสักคนก็คือ
เราตั้งใจจะยังไงวันนั้นที่เราเข้าไป
ก็ ตั้งใจจะไปถ่ายคลิปค่ะก็คือแต่ว่าทำทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนว่า
คลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปของพระรูปนี้ก็คือ
ถ่าย
ตอนนั้นก็มีประเด็นช่วงที่พ่อเขาเข้าวัดแล้วเราก็ทะเลาะกับพ่อ
ครับ
แล้วเหมือนกับพ่อก็ถวายเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแล้วทีนี้ก็สงสารพ่อไม่อยากจะให้พ่อไปณจุดนั้นเหมือนกับ
อืม อา
เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันหน่อยนะครับคลิปนี้ที่ คุณบีว่า นี่ก็จะเป็นภาพของ ผู้ชายหน้าตาละไม้คล้ายบุคคลท่านนั้นซึ่งบอกว่าเป็นพระเนี่ยแหละครับเปลือยกายเดินออกมาแล้วที่ตามออกมาก็เป็นผู้หญิงเปลือยกายเช่นเดียวกัน อันนี้คือคุณบีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้เนี่ย มีประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก คือไม่ได้มีการแสดงให้เห็นว่ามีอะไรกันแต่ว่าแค่อยู่ด้วยกันสภาพเปลือยเปล่าแล้วบอกว่าเป็นพระผู้ใหญ่ท่านนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับว่า เราเอาตัวเข้าแลกอีกครั้งหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่
เรายอมเอาตัวเข้าแลกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้คลิปนี้มาเป็นหลักฐานเอาไปมัดตัวพระท่านนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรา ล่าสุดเนี่ย มีคนเข้ามาช่วยนะครับคุณบีแล้วนะครับที่จะดำเนินการอีกทางหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณบีเนี่ยโดนทางวัดเนี่ยที่ใช้เครือข่ายที่เขามีเครือข่ายของเขาเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินคดีกับเราด้วย
ใช่ค่ะก็เป็น2คดีคดีกรรโชกทรัพย์กับพรบคอมพิวเตอร์
มีคดีอะไรบ้างฮะ เหมือนกับว่าสรุปง่ายๆคือยัดข้อหาตามที่เราบอกนะตามที่เรากล่าวหาเขาว่าเขายัดข้อหาให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่พยายามเอาข้อหาเอาทางข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยเพื่อจะมาปิดปากเราไม่ให้เรามาพูดเรื่องพวกนี้ของเขาเพราะเขารู้ว่าเรามีหลักฐานที่จะเอาผิดเขาได้
ทั้ง เพราะเขารู้จักกับตำรวจอย่างนี้เหรอ
เขามีลูกศิษย์ลูกหาเป็นตำรวจระดับผู้ใหญ่ก็เยอะค่ะ
กรรโชกทรัพย์
ทั้ง ค่ะ
วัดไป
กรรโชกทรัพย์ตัวเจ้าอาวาส
ตัวเจ้าวาดไป แล้วก็พรบคอมก็คือเหมือนกับเราพอเราเอาเรื่องราวนี้ขึ้นมาแฉอย่างเงี้ย หาว่าเราไปหมิ่นประมาทเขา
พรบคอมนี้ก็คือหลังจากที่เกิดกรรโชกทรัพย์
ครับ
เนี่ยก็คือวันที่ 29 สิงหา แล้ว ตำรวจเนี่ยขอเอาโน้ตบุ๊กไปแล้วโน้ตบุ๊กของบีเนี่ยมีภาพและคลิปต่างๆที่
ก็คือคลิปที่ว่านี้แหละอยู่ในโน้ตบุ๊ก
อยู่ในโน้ตบุ๊กแล้วทีเนี้ย ภาพและคลิปเนี่ยไปโผล่ที่เพจคสช.คืนความสุขให้ชาติในวันที่ 31 สิงหา
ยังไง ไปโผล่ยังไงก็ไม่ทราบ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าไปโผล่ในเพจคสช.คืนความสุขให้ชาติ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรา
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันเป็นภาพที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊ก
ครับโน้ตบุ๊กของเราเลย
ของเรา ที่ถูกตำรวจยึดไป
แสดงว่าเป็นเราใช่ไหมที่เอาออกไปส่งออกไปเผยแพร่
ใช่ก็คือ
ก็โดนอีกกระทงหนึ่ง
ก็โดนอีกแล้วก็มันมีข้อความที่บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นเจ้าอาวาสเขาก็ไปตำรวจก็ไปดูว่ามันมีโพสต์นี้ไหมในวันนั้นที่มีคนไปแจ้งความไปตรวจสอบก็ไม่พบโพสต์แล้ว
ครับ
โพสต์นั้นก็หายไป
โอเคก็คือโดนกรรโชกทรัพย์จากเจ้าวาดไปเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าเราเรียกเงินเขา30 ล้าน
ครับ
เราเขียนจดหมายแต่ว่าถามว่าจดหมายอยู่ไหนเขาบอกเขาอ่านแล้วเขาเผาทิ้ง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็โดนเรื่องพรบคอม
ใช่ค่ะ
ศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้วด้วยเราแพ้ด้วย
เราแพ้ค่ะศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก2 ปี 8 เดือน
ตอนนี้ประกันตัวออกมาอยู่
ประกันตัวชั่วคราวแต่ว่าก็มีเหตุที่ว่าเรา ไปมีภาพไปโพสต์อีก
ครับ
เขาก็เลยขอให้ศาลไต่สวน
ครับ
ให้ถอนประกันตัวชั่วคราวของเรา แล้วก็เราก็เลยไปยื่นในวันที่ 19 ยื่นนายกวันที่ 19 มกราที่ผ่านมาวันที่ 20 เขาก็ขอศาลไต่สวนฉุกเฉินเป็นกรณีพิเศษเพื่อให้ถอนประกันตัวชั่วคราวเราอีก
ครับ ตอนนี้อุทธรณ์อยู่นะ
ใช่ค่ะก็คือขอศาลไป2 รอบ
ครับ
ขอให้ถอนประกัน2 รอบแล้วค่ะตอนนี้
ก็คือเขาจะมาเล่นงานเราว่างั้นเถอะ
ก็คือจะเอาเข้าคุกเลยจะปิดปากอย่าให้มันพูดอีก
เรามีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่เข้ามาช่วยน้องบีในขณะนี้ก็คืออดีตประธานคณะกรรมการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสปช.นะครับคุณไพบูลย์นิติตะวันครับสวัสดีครับคุณไพบูลย์ครับ
สวัสดีครับคุณตะวันแล้วก็น้องบีแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับล่าสุดคุณไพบูลย์เห็นบอกว่าเข้ามาเนี่ยจะมาช่วยเหลือน้องบียังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ เป็นประชาชนนะฮะแล้วก็จากที่ได้รับฟังแล้วก็เห็นว่า
ครับ
มันมีข้อสงสัยเยอะนะฮะ
ครับ
ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
ครับ
น่าจะร่วมมือกันกับตำรวจนะฮะ
ครับ
เที่ยวนี้ทั้ง เจ้าอาวาสทั้งตำรวจและมีแม่ชีด้วยนะฮะ
ครับ
น่าจะ ร่วมกันเพื่อที่จะ ยัดข้อหานะฮะ ให้ น้องบีเป็นนักศึกษานะฮะ
ครับ
กลายไปเป็นแพะไปแล้วนะฮะ
อืม
นะเพื่อ
ครับ
ปิดปากแล้วก็ ปกปิดไอ้การกระทำ ผิดของเจ้าวาดในฐานะไปเสพเมถุนเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งก็เลย มีขั้นตอนซึ่งน่าตกใจนะฮะแต่ว่าผมว่าเป็นประเด็นที่ประชาชนต้องตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกันนะฮะเพราะว่ามีการสร้างทั้งหลักฐานเท็จสร้างหลักสถานการณ์สร้าง
ครับ
หลักเอกสารต่างๆคือสร้างหลักฐานเท็จนะฮะเพื่อเข้าไปจับกุม ซึ่งการเข้าไปจับกุมก็เข้าไปจับกุมแบบผิดกฎหมายด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไปตามกฎหมาย วิอาญานะฮะหลายเรื่องเลยนะครับไม่ได้เปิดโอกาสให้เขา
ครับ
ไป ดำเนินการ ให้ทนายให้ญาติมาเลยในช่วงเข้าไปจับกุมผิดกฎหมายว่างั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะแล้วก็เอาหลักฐานซึ่ง เมคขึ้นเองอะนะฮะสร้างขึ้นเองเพื่อที่จะยัดเยียดให้เขา ต้องรับผิดนะฮะซึ่งอันนี้
เห็นบอกว่า ให้เซ็นกระดาษเปล่าด้วยใช่ไหมฮะ
ผม แล้วก็ให้เซ็นบันทึกการจับกุมในลักษณะที่ หลอกลวงนะฮะหลอกลวงนะฮะหลอกลวงเพื่อที่จะให้
ครับ
เขาเรียกว่า คือโดยลูกศิษย์ของที่เป็นตำรวจใหญ่อะลูกศิษย์ของพระเจ้าวาดของเจ้าวาดไม่อยากเรียกว่าพระนะฮะของเจ้าวาดเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ฮะ
เขาก็มาควบคุมด้วยตัวเองด้วยนะฮะเป็นตำรวจใหญ่นะฮะ
อืม ครับ
ชั้นระดับพันตำรวจเอกมั่งนะฮะ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่ง มันมีพฤติการที่ต่อพิรุธมากมายอ่ะนะฮะ
ครับครับ
ทั้งแม่ชีด้วยนะฮะแม่ชีที่เป็นคนสนิทเจ้าวาดก็เป็นตัวการในการ
ทีนี้เราจะช่วยยังไงครับคุณไพบูลย์ครับเพราะว่าคือคดีเนี่ยก็ส่วนคดีหนึ่งที่กำลังดำเนินไปอยู่ในชั้นอุทธรณ์ก็คือที่เขาบอกว่าเขาฉ้อโกงแล้วก็ผิดพรบคอมแต่ว่าในทางช่วยเหลือของคุณไพบูลย์เนี่ยจะเดินไปทางไหนครับ
นะฮะ คดีที่เขาถูก ฟ้องอยู่เป็นเรื่องกรรโชกทรัพย์
ครับ
กล่าวหาว่าน้องบีก็ไปกรรโชกทรัพย์
ครับ
แล้วก็ เขาก็ กรรโชกทรัพย์แล้วก็ ผิดพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
แต่การไปกล่าวหานั้นมันที่เราตรวจสอบตอนนี้ก็คือมันมีกระบวนการ ไปยัดข้อหานะฮะ
ฮะ
นะแล้วสร้างหลักฐานเท็จให้การเท็จในชั้นศาลด้วยนะฮะ
ครับ
ในชั้นศาลต้นนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งทำให้ศาลท่านอาจจะ เข้าใจคลาดเคลื่อนไปนะฮะจากข้อเท็จจริงนะฮะซึ่งการกระทำนั้นเนื่องจากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะฮะมันก็เป็นเข้าข่ายการประพฤติมิชอบนะฮะตามกระบวนการยุติธรรมด้วยนะ
ครับ อืม ครับครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือในตรงจุดนี้แล้วก็มีผู้ร่วมกระทำผิดกันหลายคนนะฮะก็จะตรวจสอบประเด็นนี้ว่าจริงไหมไอ้ที่ไปยัดเยียดข้อหาเขาอะนะฮะแล้วจริงไหมที่ไปสร้างหลักฐานเท็จต่างๆทั้งหลายแล้วก็ไปให้การเท็จอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะตรวจสอบมา
อ๋อ ครับ กับ
ไอ้ที่ชัดแม้กระทั่งไอ้หลักฐานที่ไปยื่นแล้วก็ไปพยายามที่จะเอาผิดกันเนี่ยนะ มันผมว่าคดีนี้นี่ดูง่ายมากอะนะฮะ
ครับ
ว่า
เอ๊ะแต่คุณไพบูลย์ครับ
มันมีปัญหามากจริงๆเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมจะลำดับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดเผยสาธารณะกันทุกคนจะลองบอกว่าโอ้
อ่า
คดีนี้ คดีครูจอมทรัพย์เป็นเรื่องเล็กไปเลยอ่ะนะฮะ
โอ้ครับครับ
โอ้เรื่องนี้ใหญ่มากนะฮะเรื่องนี้ใหญ่มาก
แต่ว่า หลักฐานของน้องบีที่เขามีก็คือคลิปเนี่ยมันมีแค่คลิปอย่างเดียวเลยมันพอไหมครับ คุณไพบูลย์ครับ
หลักฐานของบี ที่เขามี
ครับ
ของเขาใช่ไหม
ครับที่คลิป
ไม่ใช่ฮะเขา
ฮะ
คดีกรรโชกทรัพย์อ่ะนะฮะ เขาไปอ้างว่ามีหนังสือมา
อ่า
ข่มขู่นะฮะ
ครับครับ
จนเจ้าอาวาสตกใจกุมหัวใจเหมือนถูกกดดันอะไรไอ้ผมกลับมองอ้าวถ้ามันไม่ใช่รูปเจ้าอาวาสแล้วท่านไปตกใจทำไมด้วยซ้ำนะ
ครับ ครับ
มันแสดงรูปเจ้าอาวาสจริงมั้งเลยตกใจแต่ผมไม่รู้ได้หลักฐานอะไรทั้งหลายมันไปเผาทิ้งเงี้ยมันฟังได้ไหมฮะนะฮะ
อืม ครับ
นะแล้วก็ ในเรื่องของการกรรโชกทรัพย์นะถามว่าไปกรรโชกทรัพย์30
ครับ
ล้านนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วมันเป็นการมีการไปหลอกลวงให้น้องบีเขามาที่วัดอ่ะนะ
ครับ
เสร็จแล้วให้โดยบอกว่าให้ไปซื้อของมาให้อะไรต่างๆพอมาถึงแล้วก็วางแผนเอาเงินแค่
ครับ
30,000 บาทอ่ะนะฮะไปทำเป็นจดเลขไว้ทำยังกับจับยาบ้านะฮะนะ
อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็ไปยัดเยียดใส่เขาอ่ะนะฮะนะฮะ
คุณไพบูลย์ครับ เอางี้ก่อนคือตอนนี้เนี่ยอาจจะมีสังคมบางส่วนที่เขาก็ยังก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อน้องบี 100% เพราะว่าน้องบีก็อาจจะไม่ได้มีหลักฐาน ที่แข็งแรงขนาดนั้นเนี่ยแต่ว่าถามคุณไพบูลย์ว่าทำไมคุณไพบูลย์ถึงเชื่อว่าสิ่งที่น้องบีออกมาพูดทั้งหมดนั้นเป็นความจริงครับ
ผมตอนแรกก็สงสัยอยู่ 50-50 นะฮะแต่ว่าพอดีเราติดตามตรวจสอบเรื่องเกี่ยวกับพระ
ครับ
ทุศีลพระอรัชชีเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตำรวจเนี่ยมาพอสมควรก็ 50-50 แต่หลังจากฟัง
ครับ ครับ
ข้อมูลแล้วอ่ะนะฮะ มีความเชื่อมั่น สูงมากก็เรียกว่า100เลยฮะผมเชื่อว่าคดีนี้เป็นเรื่องแน่นะฮะ
อ๋อ ครับ
แต่เมื่อผมเชื่อแล้วผมก็ไม่ได้เชื่อของผมเฉยๆนะฮะ
ครับ
ผมก็ต้องใช้ตามกระบวนการกฎหมาย
ครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามันมีการร่วมกันในการประพฤติมิชอบหรือไม่นะมีการสร้างหลักฐานเท็จมีการใส่ความกันอย่างนี้หรือไม่นะฮะ
อืมครับครับ
เมื่อมีการทำเรียบร้อยตามขั้นตอนกฎหมายแล้วเปิดเผยออกไปสาธารณะผมว่าเชื่อว่าคนทั้งประเทศ เขาจะเชื่ออย่างนี้จริงๆนะฮะ
อืมอ่ะ
ไม่เชื่อโดยความเชื่อนะฮะหมายเมื่อได้เห็นหลักฐานทั้งหมดแล้วนะฮะเห็นต่างๆแล้วจะเข้าใจทันทีตรงกับที่ผมเข้าใจตอนนี้แล้ว
ครับ ครับ ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวแจกแจงรายละเอียดกันเลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณไพบูลย์ครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ
ขอบคุณครับ นี่คือคนที่เข้ามาช่วยเหลือน้องบีล่าสุดเพราะฉะนั้นหมดเวลาสรุปสุดท้ายเนี่ยคือตอนนี้ว่ากันด้วยเรื่องหลักฐานแล้วก็สู้กัน
ค่ะ
สิ่งที่เราพยายามจะแฉมากที่สุดเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีคลิปถูกไหมฮะ
ค่ะคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปเสียง
มีคลิป แล้วก็คลิปเสียงเท่านั้นเองไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอฮะ
ก็มีถ้าสำหรับของกรณีของพระนะคะมีแค่นี้
กรณีของพระแต่กรณีของหลักฐานที่เขาบอกว่าทางตำรวจสร้างเท็จอะไรขึ้นมาก็ไปว่ากัน
ก็อีกอันหนึ่งค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเพราะแยกกันระหว่างเรื่องของคดีความที่เราโดนไปแล้วกับเรื่องของจะแฉพระเนี่ย
ใช่ ของ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนละเรื่อง
ก็สืบหาความจริงกันต่อสุดท้ายถามแบบนี้ก็แล้วกันว่าสังคมก็ตั้งคำถามก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีหลายคดีเป็นตัวอย่างเยอะบางคนพูดจริงพูดเท็จเดี๋ยวกลับไปกลับมาตลปัดสังคมเริ่มสงสัยเหมือนกันน้องบีพูดจริงหรือเปล่า
ค่ะ
นะ
ก็อันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าพูดจริงหรือเปล่าคือตอนนี้ถ้ายืนยันตัวเองเนี่ยก็คือตัวเองไม่เคยโกหก
ครับ ไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าน้องบีเสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าไปขอเงินเจ้าอาวาสวัดมาเขาไม่ให้ก็เลยแฉกลับใส่ความเขาใช่ไหม
ก็คือถ้าเกิดเราขอเงินคือเราไปอยู่อย่างนั้นน่ะเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะเราก็ได้
ครับ ปกติได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็คือเขาก็ให้เป็นปกติแต่ที่เราเลือกที่จะออก
ให้ค่าอะไรครับ
ก็คือให้เหมือนกับเป็นค่าปิดปากฉันโทรหาเธอเนี่ยเธออย่าบอกใครนะต้องรับนะเงินเนี่ยแล้วรับไปแล้วห้ามไปบอกใคร
อ๋อ
ก็คือเราก็ได้เป็นปกติอยู่แล้วถ้าเกิดเรารักที่จะอยู่สบายได้เงินแบบนั้นน่ะเราจะอยู่แบบนั้นดีกว่าแต่เราไม่เลือกที่จะอยู่แบบนั้นไงคะค่ะก็คือเงินเนี่ยมันเป็นเงินที่ประชาชนเอามาทำบุญแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไปกรรโชกที่จะเอาเงินพระเนี่ยก็คือเอาเงินจากคนที่มาทำบุญที่กับศาสนา
ครับ ครับ
ก็เงินตัวเนี้ยมันเป็นเงินที่มาจากความบริสุทธิ์ถ้าเรายังจะอยากได้เงินอันนี้อีกแสดงว่าเรามองว่ามันเป็นเงินบาป
ครับ ยืนยันว่าไม่ได้แบล็กเมย์
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ว่าเราเสียผลประโยชน์แล้วจะเอาทำคลิปอะไรขึ้นมาแบล็กเมย์ก็ตาม
ไม่แบล็กเมย์ไม่ใช่แน่นอนนะคะ
ครับ
แค่อยากจะเปิดเผยว่าเนี่ยพระรูปนี้มันไม่สมควรที่จะกราบไหว้บูชาไม่ใช่พระอีกต่อไปแล้ว
ครับ
ค่ะแค่นั้น
นี่ครับ คุณผู้ชมครับที่คุยกันก็คือ อีกหนึ่งกรณีที่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่ในสังคมตอนนี้เลยนะครับความจริงคืออะไรกันแน่นะครับเราก็ต้องสืบหากันต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณบีนะครับ
ค่ะ
นี่เลยครับคุณผู้ชมครับที่คุณบีถึงขั้นต้องเปิดหน้าเปิดตาสู้ชนิดที่ว่า ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไปแล้วนะครับนี่คือนิวโต๊ะข่าววันนี้สวัสดีครับ